โอ้ยดูคลิปน้องหมาน่ารักอีกแล้ว เลื่อนอ่านคอมเมนต์หน่อยสิน่ารักมากกกก ฉันก็อยากเขียนบ้าง น้องหมาน่ารักที่สุดในโลก กดส่ง เฮ้ยเหงาจัง ไม่มีใครคุยด้วยเลย แวะไปส่องคอมเมนต์ช่องทำอาหารดีกว่า เมนูนี้ง่ายจัง ต้องลองทำตาม มีคนตอบกลับด้วย ทำตามแล้วอร่อยมากเลยค่ะ ว้าว เหมือนมีเพื่อนคุยเลย วันนี้